รู้ไหมคะ ดอกอะไร นั่นดอกอะไรเสียบไว้อยู่ในนิ้ว อันนี้ภูลมโลนะคะ ตอนนี้ดอกเต็มมากเลยต้นนี้ แต่หลายต้นก็เริ่มร่วงไปแล้วนะคะ ทีนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปค่ะ คือเพื่อนไม่ได้มาเล่นๆค่ะ จัดเต็มมาเลยนะคะ กิโมโนแน่นๆมาเลยนี่ ไม่แน่จริงทำไม่ได้นะ นี่คือความพร้อมมาแบบแน่น ๆ เลยค่ะ
จากสงขลาจากใต้เลยนะคะ
น่ารักมาก จากสงขลาเลยนะคะ น่ารักมาก เต็มพร้อม เตรียมพร้อมพญาเสือโคร่งต้นนี้ถือเป็นพญาเสือโคร่งที่เขาเรียก reception นะคะ ใครมาก็ต้องถ่ายตรงนี้ แล้วก็จะมีจุดแค่แล้วก็แท่นให้ยืนนะคะ นี่คือจุดนี้เลย แบบมันคือมันเต็มต้นแล้วมันยังไม่ร่วง ข้างในก็จะมีแต่ว่ามันจะไม่แน่นเท่าต้นนี้นะคะ อันนี้ก็ พอให้ถ่ายได้ชื่นใจ ใครที่ไม่ได้อยากไปเมืองนอกก็ ถือว่ามาเที่ยวที่นี่ก็ได้ค่ะ อีก2 วันก็ร่วงหมดละ ดูกันให้ถึงยอดไปเลย ข้างในก็มีอีก ข้างในมีเยอะเลย แต่ว่าจะไม่แน่นเท่าต้นนี้นะคะ หนาวนี้ที่ภูลมโลดอกไม้เต็มเลยพญาเสือโคร่งออกดอกเยอะเลยนะคะ ใครมาช่วงนี้ถือว่าโชคดีพญาเสือโคร่งออกดอกสะพรั่งเลย เนี่ย ดูสิ เห็นไหม เหลืออีกไม่กี่วันมันก็จะร่วงหมดแล้วนะคะ ใครยังไม่มาก็รีบมานะคะ
หนึ่งไม่เกิน2 วันอะ